เครื่องบินขับไล่ F/A-18 Hornet เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับมากที่สุดในโลก ถูกพัฒนาโดยบริษัทแมคโดนัลล์ดักลาสและนอร์ทรอปเพื่อใช้งานกับกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการรบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน จึงถือเป็นเครื่องบินที่มีความยืดหยุ่นสูงและทรงพลังอย่างแท้จริง F/A-18 Hornet เริ่มเข้าประจำการครั้งแรกในช่วงทศวรรษที่ 1980 และยังคงถูกใช้งานอย่างแพร่หลายจนถึงปัจจุบัน จุดเด่นสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้คือโครงสร้างที่แข็งแรง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยและความสามารถในการขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างปลอดภัย ทำให้มันเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการทางทะเล ด้านการออกแบบ F/A-18 Hornet มีเครื่องยนต์คู่ที่ให้แรงขับสูง ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการบิน แม้ในกรณีที่เครื่องยนต์หนึ่งขัดข้อง ตัวลำเครื่องมีรูปทรงลู่ลมช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความคล่องตัวในการรบระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลหรือ Fly-by-Wire ทำให้นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพการรบที่ซับซ้อน ในด้านอาวุธ F/A-18 Hornet สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์รวมถึงปืนใหญ่อัตโนมัติ M61 วูลกันขนาด 20 มิลลิเมตรทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถรับมือกับเป้าหมายได้ทั้งบนฟ้าและภาคพื้นดินอย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ของ F/A-18 Hornet ถือว่าล้ำสมัยมากในยุคของมันเรดาร์สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน ช่วยให้นักบินมีความได้เปรียบในการรบ นอกจากนี้ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ยังช่วยป้องกันเครื่องบินจากขีปนาวุธของศัตรู เพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสนามรบจริง F/A-18 Hornet ไม่ได้ถูกใช้งานเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ เช่นแคนาดา ออสเตรเลีย สเปน ฟินแลนด์ และสวิตเซอร์แลนด์ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในสมรรถนะและความน่าเชื่อถือของเครื่องบินรุ่นนี้ แม้ว่าในปัจจุบันจะมีเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่บางส่วนแต่ F/A-18 Hornet ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความคล่องตัวและความอเนกประสงค์ในโลกการบินทหาร ด้วยประวัติการใช้งานที่ยาวนานและผลงานที่พิสูจน์ได้ในสนามรบ เครื่องบินลำนี้จึงยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารที